ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่เกมรัดนะครับใน Roblox วันนี้ก็พี่แคทก็จะมาเหมือนเป็น EP ที่1นะครับพอดีพี่แคทจะสร้างบ้านนะ แต่ตอนนี้ก็กำลังแบบหาวัตถุดิบนะครับ พวก ไม้หินหรือว่า อะไรต่างๆ เพื่อมาสร้างบ้านนะครับ เพื่อความอยู่รอดของพี่แคท ตอนนี้เราก็ไปฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น่าจะพอสร้างบ้านหลังเล็กๆสักบ้านให้เราสักหลังนะ แต่ว่า ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นทรงไหน ก็ <laughs> เราดูเลยครับ ครับ วัตถุดิบสร้างบ้านมันไม่พอนะครับ เราต้องออกไปหาเพิ่มนะ แต่ว่าผมก็จะตัดให้มันเร็วมากขึ้นนะครับ เพราะมันกินเวลานาน ไม่งั้นน่ะ <laughs> คลิปมันจะยาวเกิน มันจะไม่สนุกนะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่สร้างบ้านเสร็จเลยแล้วกันครับ ไม่งั้นมันจะนานแล้วมันน่าเบื่อกับการสร้างบ้านนะครับผม ตอนนี้พี่แคทก็ฟาร์มของมาเต็มตัวนะครับพี่น้อง ก็ ฟาร์มไปเรื่อยนะครับ จนแบบตัวมันเต็ม ตอนแรกก็ กะจะฟาร์มแบบให้เต็มตัวนะครับ แต่ว่ามันมีคนนะครับกำลังเหมือนมา เหมือนแบบ มาเนี่ยฟาร์มเหมือนกันนะ แต่ว่า พี่แคทต้องหนีนะครับ พี่แคทไม่มีของยังไม่รู้ว่าเขามีของหรือเปล่า เลยต้องหนีก่อน ก็ของที่เราฟาร์มมาก็กลับถึงบ้านเราที่เรียบร้อยนะครับ ปลอดภัย แต่ว่าตอนนี้เราก็หาตีนนะครับ ก็อยากจะทักทายเพื่อนบ้านนะครับข้างหน้านะ เห็นมันมีเรือมาจอดนะครับ แต่ว่ามันเคยยิงผมนะ ผมจำได้ ผมแค้นมากเลย ผมก็เลยสร้างบ้านใกล้ๆจะติดกับบ้านมันครับ ว่าสักวันหนึ่งเราจะได้แก้แค้นมัน ก็เรียบร้อยนะครับ เจอไอ้เคบุก ก็ตอนแรกก็ จะขับเรือมานะครับ แต่ว่าเราไม่มีโลเกตนะ แล้วก็ไม่เคยขับเรือด้วย มันก็เลยแบบ ขับไม่ได้นะครับ ก็สุดท้ายก็ต้อง ทุบมันทิ้งนะ ก็ตามน้ำ เรียบร้อยครับพี่น้องร้อยร้อย ตอนแรกก็จะกลับนะครับ แต่ว่าพอสังเกตมันมีเหมือนเตาเผานะครับ มันเหมือนมันเผาอะไรสักอย่าง เราก็เป็นเหมือนคนใส่โม่งนะ ก็เด็กๆก็ชอบพูดว่าเป็นโจรนะ ก็เราก็ปล้นแม่งเลยนะครับผม ก็เราก็หิวของอยู่ด้วย ของเราก็ไม่ค่อยมีนะ เราก็ จะย่องเข้าไปนะครับ ตอนเนี้ย แต่ว่าแบบ ผมก็พยายามย่องเบาๆนะ แต่ว่าผมไม่รู้นะว่าข้างในมันมีอะไร ก็ จะลองดูนะ ก็ ลังเลนะครับตอนเนี้ย <laughs> เปิดดูอะว้าวเลยอะเนี่ย แม่งผมอะไม่เอาถ่านออกอะอยากให้มันเผาอยู่ ก็เลยแบบอยากเนียนไง ถ้าเอาออกหมดอะ เตามันจะดับแล้วมันจะมีเสียงเหมือนเตามันไม่เผาไง ก็จะพยายามหนีนะ แต่ว่าไม่มีเสียงตีนลงมาแล้วมันยิงผมเว้ย แบบดูดิ โคตรเสียเลย แม่งถ้ามันลงน้ำได้อะผมเป็นไอ้เข้คือหายเลยนะแม่งเรียบร้อย แต่ ก็ทุกคนดูมันนะครับ มันยิงพี่แคทไม่เลิกเลยนะครับ พี่แคทไปวางเตียงอยู่ใกล้ๆแถวๆบ้านมันนะ คือตอนนี้เป้าหมายแรกของพี่แคทก็คือการระเบิดบ้านมันนะ ตอนนี้เราขับเคลื่อนด้วยความแค้นแล้วนะครับทุกคน เราแบบเราไม่ไหวแล้ว คือเป้าหมายแรกของเราคือไอ้บ้านหลังนี้เลยที่เราจะระเบิดบ้านมัน ก็ เตรียมตัวนะครับ